สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกท่านวันนี้ทางช่อง THT TV จะพาคุณผู้ชมมาพบกับ 23 อำเภอในจังหวัดบุรีรัมย์คลิปเดียวครบทุกอำเภอ แต่ก่อนรับชมคลิปวิดีโออย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ทางช่องของเราด้วยนะครับ 1. อำเภอเมืองบุรีรัมย์อำเภอเมืองบุรีรัมย์เป็นอำเภอหนึ่งของจังหวัดบุรีรัมย์โดยเป็นศูนย์กลางทางด้านการปกครอง เศรษฐกิจ และการคมนาคมของจังหวัด และเป็นหนึ่งใน 4 อำเภอของจังหวัดที่มีทางรถไฟสายตะวันออกเฉียงเหนือพาดผ่าน อำเภอเมืองบุรีรัมย์แบ่งพื้นที่การปกครองออกเป็น 19 ตำบล 323 หมู่บ้าน มีพื้นที่ทั้งหมด 718.235 ตารางกิโลเมตร หรือ 277.312 ตารางไมล์ มีประชากรทั้งหมด 220,843 คน 2. อำเภอนางรอง อำเภอนางรองตั้งอยู่ทางทิศตะวันตกเฉียงใต้ของจังหวัด มีอาณาเขตติดต่อกับเขตการปกครองข้างเคียงดังต่อไปนี้ ทิศเหนือติดต่อกับอำเภอชำนิและอำเภอเมืองบุรีรัมย์ ทิศตะวันออกติดต่อกับอำเภอประโคนชัยและอำเภอเฉลิมพระเกียรติ ทิศใต้ติดต่อกับอำเภอละหานทรายและอำเภอปะคำ ทิศตะวันตกติดต่อกับอำเภอโนนสุวรรณและอำเภอหนองกี่ อำเภอนางรองแบ่งพื้นที่การปกครองออกเป็น 15 ตำบล 188 หมู่บ้าน มีพื้นที่ทั้งหมด 769.8 ตารางกิโลเมตร หรือ 297.2 ตารางไมล์ มีประชากรทั้งหมด 113,743 คน 3. อำเภอประโคนชัย ประโคนชัยเป็นอำเภอที่มีพื้นที่มากที่สุดของจังหวัด และเป็นอำเภอที่มีประชากรมากเป็นอันดับที่ 2 ของจังหวัด คำว่าประโคนยังเป็นคำที่ใช้ต่อนามสกุล เป็นต้นกำเนิดนามสกุลคนประโคนชัย และยังเป็นคำต่อท้ายนามสกุลที่ใช้มากที่สุดในจังหวัดบุรีรัมย์ด้วย อำเภอประโคนชัยแบ่งเขตการปกครองออกเป็น 16 ตำบล 182 หมู่บ้าน มีพื้นที่ทั้งหมด 890.121 ตารางกิโลเมตร หรือ 343.678 ตารางไมล์ มีประชากรทั้งหมด 134,839 คน 4. อำเภอพุทไธสง พุทไธสงเป็นอำเภอหนึ่งของจังหวัดบุรีรัมย์ เป็นเมืองประวัติศาสตร์ ตั้งอยู่ทางทิศเหนือของจังหวัด มีชื่อเสียงด้านการเป็นแหล่งทอผ้าไหมมัดหมี่ที่สวยงาม และมีพระคู่บ้านคู่เมืองคือ พระเจ้าใหญ่วัดหงส์ อำเภอพุทไธสงแบ่งเขตการปกครองออกเป็น 7 ตำบล 97 หมู่บ้าน มีพื้นที่ทั้งหมด 330 ตารางกิโลเมตร หรือ 127.4 ตารางไมล์ มีประชากรทั้งหมด 45,770 คน 5. อำเภอลำปลายมาศ เป็นอำเภอหนึ่งทางทิศตะวันตกของจังหวัดบุรีรัมย์ มีแหล่งน้ำสำคัญคือลำน้ำมาด และเป็นหนึ่งใน 4 อำเภอของจังหวัดที่มีทางรถไฟสายตะวันออกเฉียงเหนือผ่าน ทำให้กลายเป็นเมืองค้าขายที่สำคัญของจังหวัด สินค้าที่สำคัญได้แก่ ผ้าไหมมัดหมี่ จักสานไม้ ไข่เค็มพอกดิน และแคนตาลูป อำเภอลำปลายมาศแบ่งเขตการปกครองออกเป็น 16 ตำบล 216 หมู่บ้าน มีพื้นที่ทั้งหมด 802.50 ตารางกิโลเมตร หรือ 309.85 ตารางไมล์ มีประชากรทั้งหมด 132,190 คน 6. อำเภอสตึก เป็นอำเภอหนึ่งของจังหวัดบุรีรัมย์ เป็นที่ตั้งของท่าอากาศยานบุรีรัมย์ และเป็นอำเภอที่มีพื้นที่มากเป็นอันดับที่ 2 ของจังหวัด อำเภอสตึกตั้งอยู่ทางทิศตะวันออกเฉียงเหนือของจังหวัด มีอาณาเขตติดต่อกับเขตการปกครองข้างเคียงดังต่อไปนี้ ทิศเหนือติดต่อกับอำเภอชุมพลบุรีจังหวัดสุรินทร์ ทิศตะวันออกติดต่อกับอำเภอท่าตูม อำเภอจอมพระ และอำเภอเมืองสุรินทร์จังหวัดสุรินทร์ ทิศใต้ติดต่อกับอำเภอกระสัง อำเภอห้วยราช และอำเภอบ้านด่าน ทิศตะวันตกติดต่อกับอำเภอบ้านด่าน และอำเภอแคนดง อำเภอสตึกแบ่งเขตการปกครองออกเป็น 12 ตำบล 179 หมู่บ้าน มีพื้นที่ทั้งหมด 803 ตารางกิโลเมตร หรือ 310 ตารางไมล์ มีประชากรทั้งหมด 109,786 คน 7. อำเภอกระสัง เดิมเป็นเขตท้องที่ของตำบลห้วยราช อำเภอเมืองบุรีรัมย์ทั้งหมด ก่อนที่จะขอจัดตั้งเป็นกิ่งอำเภอ โดยการปกครองบางส่วนออกจากอำเภอเมืองบุรีรัมย์ในวันที่ 1 มิถุนายน 2497 และยกฐานะเป็นอำเภอในวันที่ 22 กรกฎาคม 2501 โดยเป็นหนึ่งใน 4 อำเภอของจังหวัดที่มีทางรถไฟสายตะวันออกเฉียงเหนือผ่าน อำเภอกระสังแบ่งเขตการปกครองออกเป็น 11 ตำบล 168 หมู่บ้าน มีพื้นที่ทั้งหมด 652.700 ตารางกิโลเมตร หรือ 252.009 ตารางไมล์ มีประชากรทั้งหมด 104,940 คน 8 อำเภอละหานทราย อำเภอละหานทรายตั้งอยู่ทางทิศใต้ของจังหวัด มีอาณาเขตติดต่อกับเขตการปกครองข้างเคียงดังต่อไปนี้ ทิศเหนือติดต่อกับอำเภอนางรองและอำเภอเฉลิมพระเกียรติ ทิศตะวันออกติดต่อกับอำเภอประโคนชัย และอำเภอบ้านกรวด ทิศใต้ติดต่อกับกัมพูชา และอำเภอตาพระยาจังหวัดสระแก้ว ทิศตะวันตกติดต่อกับอำเภอโนนดินแดงและอำเภอปะคำ อำเภอละหานทรายแบ่งเขตการปกครองออกเป็น 6 ตำบล 84 หมู่บ้าน มีพื้นที่ทั้งหมด 735 ตารางกิโลเมตร หรือ 283.8 ตารางไมล์ มีประชากรทั้งหมด 73,915 คน 9 อำเภอบ้านกรวด ตั้งอยู่ทางตอนใต้ของจังหวัด มีอาณาเขตติดต่อกับประเทศกัมพูชาทางทิศใต้ เดิมเป็นท้องที่ที่มีฐานะเป็นตำบลขึ้นอยู่กับอำเภอประโคนชัย ประกาศจัดตั้งเป็นกิ่งอำเภอเมื่อปีพ.ศ. 2481 โดยมีเขตการปกครอง1ตำบลคือตำบลบ้านกรวด และต่อมาได้มีพระราชกฤษฎีกายกฐานะขึ้นเป็นอำเภอเมื่อปีพ.ศ. 2508 อำเภอบ้านกรวดแบ่งเขตการปกครองออกเป็น 9 ตำบล 115 หมู่บ้าน มีพื้นที่ทั้งหมด 583.9 ตารางกิโลเมตร หรือ 225.4 ตารางไมล์ มีประชากรทั้งหมด 76,967 คน 10 อำเภอคูเมือง อำเภอคูเมืองตั้งอยู่ทางทิศเหนือของจังหวัด มีอาณาเขตติดต่อกับเขตการปกครองข้างเคียงดังต่อไปนี้ ทิศเหนือติดต่อกับอำเภอเมืองยางจังหวัดนครราชสีมา อำเภอพุทไธสง และอำเภอชุมพลบุรีจังหวัดสุรินทร์ ทิศตะวันออกติดต่อกับอำเภอแคนดงและอำเภอบ้านด่าน ทิศใต้ติดต่อกับอำเภอเมืองบุรีรัมย์ ทิศตะวันตกติดต่อกับอำเภอลำปลายมาศ และอำเภอลำทะเมนชัยจังหวัดนครราชสีมา อำเภอคูเมืองแบ่งเขตการปกครองออกเป็น 7 ตำบล 106 หมู่บ้าน มีพื้นที่ทั้งหมด 442 ตารางกิโลเมตร หรือ 170.7 ตารางไมล์ มีประชากรทั้งหมด 67,812 คน 11 อำเภอหนองกี่ เดิมเป็นพื้นที่อยู่ในเขตการปกครองของอำเภอนางรอง กระทรวงมหาดไทยประกาศจัดตั้งเป็นกิ่งอำเภอหนองกี่ เมื่อวันที่ 1 มีนาคม 2517 ขณะนั้นแบ่งเขตการปกครองออกเป็น 3 ตำบล ต่อมาได้มีพระราชกฤษฎีกายกฐานะขึ้นเป็นอำเภอ เมื่อวันที่ 13 เมษายน 2522 อำเภอหนองกี่แบ่งเขตการปกครองออกเป็น 10 ตำบล 108 หมู่บ้าน มีพื้นที่ทั้งหมด 385 ตารางกิโลเมตร หรือ 148.6 ตารางไมล์ มีประชากรทั้งหมด 70,483 คน 12 อำเภอปะคำ ท้องที่อำเภอปะคำเดิมเป็นส่วนหนึ่งของอำเภอละหานทราย ทางราชการได้แยกการปกครองออกมาตั้งเป็นกิ่งอำเภอปะคำตามประกาศกระทรวงมหาดไทยลงวันที่ 24 ตุลาคม 2521 โดยให้มีผลบังคับตั้งแต่วันที่ 21 พฤศจิกายนปีเดียวกัน อำเภอปะคำแบ่งเขตการปกครองออกเป็น 5 ตำบล 77 หมู่บ้าน มีพื้นที่ทั้งหมด 296.029 ตารางกิโลเมตร หรือ 114.297 ตารางไมล์ มีประชากรทั้งหมด 45,452 คน 13 อำเภอหนองหงส์ ตั้งอยู่ทางทิศตะวันตกของจังหวัด มีอาณาเขตติดต่อกับเขตการปกครองข้างเคียงดังต่อไปนี้ ทิศเหนือติดต่อกับอำเภอห้วยแถลงจังหวัดนครราชสีมา ทิศตะวันออกติดต่อกับอำเภอลำปลายมาศ ทิศใต้ติดต่อกับอำเภอชำนิและอำเภอหนองกี่ ทิศตะวันตกติดต่อกับอำเภอจักราชจังหวัดนครราชสีมา อำเภอหนองหงส์แบ่งเขตการปกครองออกเป็น 7 ตำบล 100 หมู่บ้าน มีพื้นที่ทั้งหมด 335 ตารางกิโลเมตร หรือ 129.3 ตารางไมล์ มีประชากรทั้งหมด 49,921 คน 14 อำเภอนาโพธิ์ ตั้งอยู่ทางทิศเหนือสุดของจังหวัด มีชื่อเสียงด้านการเป็นแหล่งทอผ้าไหมมัดหมี่ที่สวยงาม มีอาณาเขตติดต่อกับเขตการปกครองข้างเคียงดังนี้ ทิศเหนือติดต่อกับอำเภอหนองสองห้องจังหวัดขอนแก่น และอำเภอนาเชือกจังหวัดมหาสารคาม ทิศตะวันออกติดต่อกับอำเภอนาเชือกและอำเภอยางศรีสุราษฎร์จังหวัดมหาสารคาม ทิศใต้ติดต่อกับอำเภอพุทไธสง ทิศตะวันตกติดต่อกับอำเภอหนองสองห้องจังหวัดขอนแก่น อำเภอนาโพแบ่งเขตการปกครองออกเป็น 5 ตำบล 65 หมู่บ้าน มีพื้นที่ทั้งหมด 255 ตารางกิโลเมตร หรือ 98.5 ตารางไมล์ มีประชากรทั้งหมด 32,184 คน 15 อำเภอพลับพลาชัย ตั้งอยู่ทางทิศตะวันออกของจังหวัด เดิมเคยเป็นตำบลหนึ่งของอำเภอประโคนชัย ตั้งชื่อตามที่ตั้งของอำเภอคือบริเวณบ้านพลับพลา และนำคำว่าชัยซึ่งเป็นท้ายชื่อของประโคนชัยมาต่อท้าย เป็นอำเภอพลับพลาชัย อำเภอพลับพลาชัยแบ่งพื้นที่การปกครองออกเป็น 5 ตำบล 67 หมู่บ้าน มีพื้นที่ทั้งหมด 306.67 ตารางกิโลเมตร หรือ 118.41 ตารางไมล์ มีประชากรทั้งหมด 44,971 คน 16 อำเภอห้วยราช เป็นอำเภอที่อยู่ใกล้กับอำเภอเมืองบุรีรัมย์มากที่สุด และเป็นหนึ่งใน 4 อำเภอของจังหวัดที่มีทางรถไฟสายตะวันออกเฉียงเหนือผ่าน ท้องที่อำเภอห้วยราชเดิมเป็นกิ่งอำเภอห้วยราชตามประกาศกระทรวงมหาดไทย เมื่อวันที่ 19 มกราคม 2533 โดยมีผลบังคับตั้งแต่วันที่ 13 กุมภาพันธ์ปีเดียวกัน ต่อมาได้มีพระราชกฤษฎีกาเมื่อวันที่ 16 กรกฎาคม 2538 ยกฐานะกิ่งอำเภอแห่งนี้ขึ้นเป็นอำเภอห้วยราช โดยมีผลบังคับตั้งแต่วันที่ 8 สิงหาคมปีเดียวกัน อำเภอห้วยราชแบ่งเขตการปกครองออกเป็น 8 ตำบล 80 หมู่บ้าน มีพื้นที่ทั้งหมด 182.12 ตารางกิโลเมตร หรือ 70.32 ตารางไมล์ มีประชากรทั้งหมด 37,563 คน 17 อำเภอโนนสุวรรณ ตั้งอยู่ทางทิศตะวันตกเฉียงใต้ของจังหวัด มีอาณาเขตติดต่อกับเขตการปกครองข้างเคียงดังต่อไปนี้ ทิศเหนือติดต่อกับอำเภอหนองกี่ และอำเภอนางรอง ทิศตะวันออกติดต่อกับอำเภอนางรอง ทิศใต้ติดต่อกับอำเภอปะคำ และอำเภอเสิงสาง จังหวัดนครราชสีมา ทิศตะวันตกติดต่อกับอำเภอเสิงสาง จังหวัดนครราชสีมา และอำเภอหนองกี่ อำเภอโนนสุวรรณแบ่งเขตการปกครองออกเป็น 4 ตำบล 56 หมู่บ้าน มีพื้นที่ทั้งหมด 189.63 ตารางกิโลเมตร หรือ 73.22 ตารางไมล์ มีประชากรทั้งหมด 25,108 คน 18 อำเภอชำนิ อำเภอชำนิเดิมเป็นส่วนหนึ่งของอำเภอนางรอง ได้รับการยกฐานะเป็นอำเภอเมื่อปี พ.ศ. 2539 ให้มีผลบังคับใช้ตั้งแต่วันที่ 5 ธันวาคม 2539 อำเภอชำนิแบ่งเขตการปกครองออกเป็น 6 ตำบล 63 หมู่บ้าน มีพื้นที่ทั้งหมด 242 ตารางกิโลเมตร หรือ 93.4 ตารางไมล์ มีประชากรทั้งหมด 35,382 คน 19 อำเภอโนนดินแดง เดิมเป็นส่วนหนึ่งของอำเภอละหานทราย ตั้งเป็นกิ่งอำเภอโนนดินแดงเมื่อวันที่ 1 พฤษภาคม 2536 และได้รับการยกฐานะเป็นอำเภอเมื่อปี พ.ศ. 2539 มีผลบังคับใช้ตั้งแต่วันที่ 5 ธันวาคม พ.ศ. 2539 อำเภอโนนดินแดงแบ่งเขตการปกครองออกเป็น 3 ตำบล 37 หมู่บ้าน มีพื้นที่ทั้งหมด 448 ตารางกิโลเมตร หรือ 173 ตารางไมล์ มีประชากรทั้งหมด 28,168 คน 20 อำเภอเฉลิมพระเกียรติ เดิมเป็นพื้นที่การปกครองของอำเภอละหานทรายและอำเภอนางรอง แยกพื้นที่มาตั้งเป็นอำเภอเฉลิมพระเกียรติตามประกาศกระทรวงมหาดไทยลงวันที่ 12 พฤศจิกายน 2539 โดยให้มีผลบังคับตั้งแต่วันที่ 20 พฤศจิกายนปีเดียวกัน อำเภอเฉลิมพระเกียรติแบ่งเขตการปกครองออกเป็น 5 ตำบล 67 หมู่บ้าน มีพื้นที่ทั้งหมด 349.69 ตารางกิโลเมตร หรือ 135.02 ตารางไมล์ มีประชากรทั้งหมด 40,179 คน 21 อำเภอบ้านใหม่ไชยพจน์ เดิมเป็นกิ่งอำเภอบ้านใหม่ไชยพจน์ ก่อนจะได้รับการอนุมัติจัดตั้งจากกระทรวงมหาดไทยเมื่อปีพ.ศ. 2535 ให้เป็นกิ่งอำเภอ และได้รับการยกฐานะเป็นอำเภอบ้านใหม่ไชยพจน์เมื่อปีพ.ศ. 2540 อำเภอบ้านใหม่ไชยพจน์แบ่งเขตการปกครองออกเป็น 5 ตำบล 55 หมู่บ้าน มีพื้นที่ทั้งหมด 175 ตารางกิโลเมตร หรือ 67.6 ตารางไมล์ มีประชากรทั้งหมด 26,393 คน 22 อำเภอบ้านด่าน เป็นอำเภอที่มีพื้นที่น้อยที่สุดของจังหวัด ท้องที่อำเภอบ้านด่านเดิมเป็นส่วนหนึ่งของอำเภอเมืองบุรีรัมย์ ทางราชการได้แบ่งพื้นที่การปกครองออกมาตั้งเป็นกิ่งอำเภอบ้านด่าน ตามประกาศกระทรวงมหาดไทยเมื่อวันที่ 26 มิถุนายน 2539 โดยมีผลบังคับตั้งแต่วันที่ 15 กรกฎาคมปีเดียวกัน และต่อมาได้มีพระราชกฤษฎีกาเมื่อวันที่ 24 สิงหาคม 2550 ยกฐานะกิ่งอำเภอแห่งนี้ขึ้นเป็นอำเภอบ้านด่าน โดยมีผลบังคับตั้งแต่วันที่ 8 กันยายนปีเดียวกัน อำเภอบ้านด่านแบ่งเขตการปกครองออกเป็น 4 ตำบล 59 หมู่บ้าน มีพื้นที่ทั้งหมด 159.1 ตารางกิโลเมตร หรือ 61.4 ตารางไมล์ มีประชากรทั้งหมด 30,826 คน 23 อำเภอแคนดง ท้องที่อำเภอแคนดงเดิมเป็นส่วนหนึ่งของอำเภอสตึก ทางราชการได้แบ่งพื้นที่การปกครองออกมาตั้งเป็นกิ่งอำเภอแคนดง ตามประกาศกระทรวงมหาดไทยลงวันที่ 1 มิถุนายน 2540 โดยมีผลบังคับตั้งแต่วันที่ 1 กรกฎาคมปีเดียวกัน และต่อมาได้มีพระราชกฤษฎีกาเมื่อวันที่ 24 สิงหาคม 2550 ยกฐานะกิ่งอำเภอแห่งนี้ขึ้นเป็นอำเภอแคนดง โดยมีผลบังคับตั้งแต่วันที่ 8 กันยายนปีเดียวกัน อำเภอแคนดงแบ่งเขตการปกครองออกเป็น 4 ตำบล 54 หมู่บ้าน มีพื้นที่ทั้งหมด 298 ตารางกิโลเมตร หรือ 115.1 ตารางไมล์ มีประชากรทั้งหมด 32,370 คน